แจ้งข่าวด่วนพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่นะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์แจ้งข้อมูลพี่น้องเกษตรกร ซึ่งกลุ่มนี้นะคะจะได้รับเงินถึงสองทาง พี่น้องเกษตรกรกลุ่มนี้ฟังด่วนเลยค่ะ ชาวนาชาวสวนชาวไร่ค่ะ รับในส่วนของการลงทะเบียนได้ทั้งประกันรายได้ และก็เงินชดเชยอีกตัวหนึ่งที่ทางธนาคารธกสจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องค่ะ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะคุณผู้ชม ขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใกล้ถึงวันที่จะจ่ายเงินให้กับพี่น้องชาวนาผู้ปลูกข้าวในโครงการประกันรายได้แล้ว ยืนยันนะคะว่าข้าวมันสำปะหลังข้าวโพดเลี้ยงสัตว์น้ำท่วมเสียหายก็ได้รับเงินประกันรายได้ด้วย ซึ่งนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ก็ออกมาแจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรน้ำท่วม ลงทะเบียนได้ทั้งประกันรายได้แล้วก็เงินชดเชยน้ำท่วมค่ะ วันนี้ติดตามข้อมูลข่าวสารเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะ หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ พร้อมคณะลงพื้นที่ติดตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าว แล้วก็เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังณวัดวังไม้แดง ตำบลท่าไม้ อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ โดยให้คำยืนยันกับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะ นอกจากสำรวจความเสียหายเยียวยาชดเชยแล้ว คนที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของน้ำท่วม ก็สามารถลงทะเบียนรับเงินชดเชยในส่วนของการเยียวยาจากภัยพิบัติได้ และสามารถเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งต้องขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรแล้วจะได้รับเงินชดเชยในส่วนต่างที่ทางรัฐบาลจ่ายให้โดยผ่านธกสค่ะ ซึ่งพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่นะคะ ที่โดนในเรื่องของน้ำท่วมก็อาจจะมีความวิตกกังวลนะคะ วันนี้ติดตามคลิปเสียงการยืนยันของนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นะคะว่าเกษตรกรน้ำท่วมลงทะเบียนได้ทั้งประกันรายได้และเงินชดเชยน้ำท่วม รับเงินถึงสองทางไปติดตามคลิปเสียงกันค่ะ
นโยบายประกันรายได้จะช่วยเกษตรกรยามราคาพืชเกษตรตกต่ำ
จะมีคนถามเหมือนกันว่าหนึ่ง แล้วน้ำท่วมล่ะ ถูกไหม น้ำท่วมนะครับ นาใครถูกน้ำท่วมไร่ข้าวโพดน้ำท่วมถ้าเสียหาย ให้รีบรายงานเกษตร นะครับแล้วก็ทางจังหวัดกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อรวบรวมตัวเลขมาจะได้เสนอครม.จ่ายเงินชดเชยให้ต่อไปแล้วฝากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยเงินมาแล้วช่วยจ่ายให้เร็วนะครับ แล้วก็อันที่สองพี่น้องอาจจะถามว่าแล้วน้ำท่วมนอกจากได้เงินชดเชย แล้วยังได้เงินส่วนต่างเหมือนเดิมไหมเพราะข้าวมันหายไปแล้วแต่ปลูกจริงขึ้นทะเบียนไว้แล้วจริงถ้าเป็นอย่างนั้นก็ขอตอบเลยว่าก็ยังได้เงินส่วนต่างอยู่นะครับ ก้าวเข้าสู่ปีที่สาม ตาม ป้ายที่เขียนไว้ว่าขึ้นปีที่สาม